เป็นเรื่องราวของตัวประกันชาวไทยที่ถูกจับไปโดยกลุ่มฮามาสนะครับล่าสุดคณะทำงานเจรจากลุ่มฮามาสเผยในวันพฤหัสบดีว่าได้รับการยืนยันจากกลุ่มฮามาสว่าตัวประกันชาวไทยทั้งหมดจะเป็นกลุ่มที่ได้รับการปล่อยตัวในเร็วๆนี้หากตัวแทนเจรจาประสบความสำเร็จในการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในกาซาตามการรายงานของรอยเตอร์ครับ นายเลอพงษ์ซายีดนายกสมาคมนักเรียนเก่าไทยอิหร่านในฐานะตัวแทนประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้ทำหน้าที่ประสานงานช่วยเหลือแรงงานไทยที่ถูกจับกุมโดยกลุ่มฮามาสกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่อาคารรัฐสภาว่าหากมีการหยุดยิงในอีก3หรือ5วันกลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกันซึ่งรวมถึงชาวไทยที่ถูกจับกุมทั้งหมดนั่นเป็นสิ่งที่กลุ่มฮามาสสัญญาไว้และกล่าวด้วยครับว่ากระบวนการดังกล่าวอาจเกิดขึ้นในเวลาไม่ถึง10วันหรือในอีก 2-3 วันข้างหน้า ข้อมูลจากทางการอิสราเอลนะครับระบุว่ากลุ่มติดอาวุธฮามาสซึ่งเป็นกลุ่มที่ทางการสหรัฐระบุว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายได้จับกุมผู้คนราว240คนเป็นตัวประกันนับตั้งแต่การโจมตีอิสราเอลไม่ทันตั้งตัวนะครับเมื่อวันที่7ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งฆ่าชีวิตไป 1,200 คน ทางกระทรวงการต่างประเทศของไทยระบุด้วยนะครับว่ามีชาวไทย25คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันขณะที่มีคนไทยเสียชีวิต39คนจากการโจมตีเมื่อ7ตุลาคมที่ผ่านมา เมื่อวันพุธตัวกลางเจรจาของกาตาร์กำลังหาทางบรรลุข้อตกลงที่จะหยุดยิงเป็นเวลา3วันเพื่อแลกกับการที่กลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกัน50คนและอิสราเอลปล่อยตัวผู้หญิงและผู้เยาว์จากการจับกุมคุมขังในกรณีด้านความมั่นคงตามการเปิดเผยของตัวแทนในตะวันออกกลางครับคุณรัตพล